สีแก้มสวยมากสีนี้ฉ่ำมากก็เพิ่งไปได้มาใหม่
จริงมึงฉ่ำเวอร์
สวยเนาะ
อืมมึงกูหิวข้าวแล้วอะไปหาอะไรกินกันปะ
ไปดิ
เออมึงแต่ว่าวันนี้แม่กูให้ตังค์มาน้อยอะทำไงดีวะ
ทำไงดีอ่ะ เด็กใหม่มึง
รับน้องหน่อยไหม
ไปสิ
ไปสิ
เธอ ย้ายมาใหม่เหรอ โทรศัพท์สวยดีนี่ยืมหน่อยได้ไหม
ไหนเงินอะมีไหมเอามาดิ
เออเอามาดิ โอ้ยยืมนิดยืมหน่อย ทำไมขัดขืนไปแล้วขอบคุณนะ
เอาของเราคืนมานะ
ก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาด้วยแหละ
กูก็ได้ตังค์มาเหมือนกันมึงเที่ยงนี้กินอะไรกันดีอะ
เออไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่ามึง
ไป
เฮ้ยมึงเพื่อนเป็นไรอ่ะ ไปดู อ่ะ หยดเธอเป็นอะไรอ่ะ
คือแก๊งปลากับข้าวเอาเงินกับโทรศัพท์เราไป
เขาเอาไปหมดเลยเหรอเธอไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง ปอยซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอคุ้นๆนะ
ใช่ฉันเพิ่งได้มาใหม่ ทำไมเหรอ
ใช่กูเป็นพยานได้
อืมแล้วตอนเที่ยงพวกเธอกินข้าวกับอะไรกันอะ
ก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินแถวโรงอาหารแหละก็ไม่แพงหรอกมีอะไรหรอ
แต่ว่าทำไมหยดถึงไม่ได้ไปกินข้าวหรอ
ไม่รู้สิ เขาไม่หิวมั้ง
แต่ว่าฉันมีหลักฐานนะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วถ้าพ่อแม่พวกเธอรู้พ่อแม่พวกเธอจะรู้สึกยังไงล่ะ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันนะเธอเอาของไปคืนเพื่อนเถอะ
ก็ได้พวกฉันเอาไปคืนก็ได้ นี่ เราเอาโทรศัพท์มาคืน พวกเราขอโทษนะพวกเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไร
งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
กอดด้วย
การทำผิดเกิดขึ้นกับทุกคน แต่การสำนึกตนอยู่กับคนบางคนที่คิดได้ บ๊ายบาย